สวัสดีครับ พวกเรา BMW Genius นะครับ และนี่คือ BMW Genius Channel by Millennium Auto นะครับ เป็นรายการนะครับที่ทำให้ท่านผู้ชมนะครับได้พบกับรถยนต์ BMW นะครับแต่ละรุ่นนะครับ รุ่นเด่นๆ รุ่นโดนๆที่ว่าช่วงนั้นนะครับไฮไลท์นะครับเราจะมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับจะมีในเรื่องของคอนเทนต์ดีๆนะครับที่เราอัดเรียกได้ว่าอัดเต็มนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ อื้อหือเรียกได้ว่าต้องติดตามนะครับในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Design นะครับเรื่องของ Performance นะครับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับหรือว่าจะเป็นความลับนะครับ Secret นะครับที่เพื่อนๆของผมนะครับ จะมอบให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ น่าติดตามมาก ๆ นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับ BMW Genius Channel by Millennium Auto ครับ สวัสดีครับ ผมเซียนนะครับ BMW Genius ของ Millennium Auto ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ผมอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ เป็นอีเวนต์ของ Millennium Auto นะครับ จัดให้พบปะกับลูกค้าเป็นประจำแบบนี้นะครับ ก็อยู่กับ 320d GT คันนี้นะครับ สวยงามมาก ๆ แน่นอน แต่ว่านะครับวันนี้ รายการแบบนี้ครับพิเศษครับ ก็ไม่ได้มาแนะนำรถอย่างเดียวนะครับ วันนี้จะมาพูดว่าคำว่า สามสองศูนย์ ดี GT เนี่ยทำไมถึงเป็น GT นะครับคำว่า GT เนี่ยเป็นภาษาอิตาลีครับ ที่ตัวย่อเนี่ยเราเรียกว่า Gran Turismo Gran Turismo เนี่ยเป็นภาษาอิตาลีที่มันมาจาก โอ้นานนะครับตำนานเลยละเอียดเลยนะครับ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ก็คือยุโรปเนี่ยที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีประเพณีประเพณีหนึ่งนะครับ เรียกว่า Grand Tour หรือ GT นั่นเอง ที่จะเรียกได้ว่าไปเป็นหมู่คณะครับ เพื่อเดินทางไกลขนของนะครับ ไปพบปะกับผู้คนเรียนรู้วัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมใหม่ๆนะครับ ตามเรียกได้ว่าขับข้ามประเทศขับข้ามทวีปเลย ต่อมาครับในยุคที่รถยนต์เนี่ยเริ่มมีการใช้อย่างแพร่หลายนะครับ รถยนต์ที่เอาไปใช้เดินทางไกลอ่าขับข้ามทวีป รถยนต์ที่มีสมรรถนะสูงๆ ก็จะใช้คำว่า GT หรือว่า Gran Turismo เนี่ยต่อท้ายขึ้นมานะครับ ครับผมแล้วก็ สามสองศูนย์ ดี GT คันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีคุณสมบัติหรือเอกลักษณ์ที่คู่ควรกับการใช้คำว่า Gran Turismo ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกครับ Design นะครับ ก็ต้องบอกได้ว่ามันไม่เหมือนรถเก๋งทั่วไป ขับไปเนี่ยเรียกได้ว่าสะดุดตานะครับ โอ้โห โดดเด่นบนท้องถนนแน่นอนนะครับ อย่างที่สองนะครับที่บอกว่าเป็นประเพณีที่ชนชั้นสูงของยุโรปเนี่ยเขาใช้เดินทางไกล สามสองศูนย์ ดี GT คันนี้นะครับ มีพื้นที่สัมภาระเก็บสัมภาระเรียกได้ว่าเยอะมากๆ เปิดท้ายขึ้นมาพับเบาะไปนะครับ โอ้โห พันหกร้อย กว่าลิตรนะครับ ก็เก็บได้เยอะมากๆจริงๆนะครับสามนะครับ สมรรถนะที่สูงนะครับ ที่พร้อมที่จะขับเดินทางไกลเนี่ย แน่นอนครับ สามสองศูนย์ ดี GT คันนี้ก็มีให้ท่านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ เดินทางไกลได้ เก็บของได้ Design สมรรถนะนะครับ ตอบโจทย์ ในเรื่องของการที่จะใช้คำว่า Gran Turismo จริง ๆ นะครับ ก็ สามสองศูนย์ ดี GT คันนี้ครับ ครับผมน่าดูจากด้านท้ายนะครับ ก็สังเกตได้ว่ามีความเป็นท้ายลาดเหมือนสไตล์คูเป้นะครับ สามสองศูนย์ ดี GT คันนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบ Active Rear Spoiler นะครับ ที่เรียกได้ว่านอกจากจะสวยแล้ว ยังช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถขึ้นและลงได้นะครับ ตามความเร็วของการขับขี่ เพื่อ Aerodynamic ที่ดีขึ้น หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรขึ้นไปครับ เขาจะกระโดดขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็พอความเร็วลดลงเหลือ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ เขาก็จะกดลงเก็บมาให้เหมือนเดิมนะครับสาเหตุที่ต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าเอ่อถ้าเรารู้เรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ ลมที่มันผ่านรถเข้ามานะครับ ถ้าเกิดลักษณะของท้ายลาดแบบนี้ ลมเนี่ยเขาจะวนเข้ามาอยู่ในช่วงท้ายรถนะครับ มันไม่ดีครับทำให้รถเนี่ยมันลอยทำให้รถไม่เกาะถนนนะครับ เขาเลยต้องยกขึ้นมาเพื่อให้ลมเนี่ยครับมัน ปัดขึ้นไปข้างบนนะครับทำให้รถเนี่ยยังสามารถขับได้ดีนั่นเอง และนี่คือ จุดเด่นนะครับของ สามสองศูนย์ ดี GT นะครับที่ทำให้สมรรถนะของ สาม GT คันนี้ยังถือว่าสุดยอดในคลาสเดียวกันครับ ครับและนี่ก็คือประวัติความเป็นมานะครับคร่าวๆนะครับรวมถึงไปถึงของ Design ของ สามสองศูนย์ ดี GT คันนี้นะครับอยากดูต่อนะครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอเรียกเพื่อนของผมนะครับเป็นพี่จิมมี่นะครับขอเชิญมาพูดในเรื่องของ Performance เลยนะครับอ่านะครับขออนุญาตส่งไม้ต่อสวัสดีครับพี่จิมมี่ขออนุญาตส่งไม้ต่อนะครับพูดถึงเรื่อง Performance ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ แล้วพบกับผมนะครับ จิมมี่ BMW Product Genius จาก Millennium Auto นะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาดูนะครับในหัวข้อของ Performance มาดูว่าตัวรถ BMW เนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรนะครับในเครื่องยนต์ที่ทำให้ตัวรถสามารถเรียกกำลังออกมาได้ดีนะครับ ก็พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับรถ BMW สามสองศูนย์ ดี GT คันนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล Twin Power Turbo สองพัน ซีซี ครับ เรียกกำลังสูงสุดได้อยู่ที่ ร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรครับผม ถ้าเกิดว่าได้ยินคำว่า Twin Power Turbo ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเครื่องยนต์ของ BMW เนี่ยมีเทอร์โบด้วยกันทั้งหมด สอง ลูก แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ เครื่องยนต์ BMW เนี่ยมีเทอร์โบเพียงลูกเดียว แล้วคำว่า Twin Power Turbo มาจากไหน คำว่า Twin Power เป็นการผสมผสานระหว่าง สอง เทคโนโลยีของ BMW ครับ เทคโนโลยีแรกนั่นก็คือระบบวาล์วแปรผันครับ ซึ่งระบบวาล์วแปรผันเนี่ยจะทำงานแปรผันตามการใช้งานของผู้ขับขี่นะครับ ก็จะช่วยให้ได้ในเรื่องความประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันครับ ก็ไม่ได้ทิ้ง performance ของตัวเครื่องยนต์ลงไป อีกหนึ่งเทคโนโลยีครับ นั่นก็คือระบบหัวฉีดตรง แรงดันสูงนะครับ ซึ่งระบบนี้จะช่วยฉีดเชื้อเพลิงเข้าไปในกระบอกสูบโดยตรงครับ ก็จะช่วยเพิ่ม performance ของตัวรถมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ในขณะเดียวกันครับเทอร์โบของ BMW เนี่ยมีเพียง หนึ่ง ลูกก็จริง แต่ว่าสามารถทำงานได้เหมือนเทอร์โบ สอง ลูกในรถ bi-turbo บางคันครับ นั่นก็คือระบบเทอร์โบแบบแปรผันครับ ซึ่งก็จะแปรผันตามการใช้งานของผู้ขับขี่ครับ เทอร์โบ หนึ่ง ลูกก็มีข้อดีตรงที่เราจะสามารถขับเคลื่อนรถไปได้โดยที่การประหยัดเชื้อเพลิงเนี่ยยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าเทอร์โบ หนึ่ง ลูกก็ยังสามารถที่จะจ่าย ไอ ดี เข้าสู่กระบอกสูบได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในย่านความเร็วต่ำหรือย่านความเร็วสูง สรุปง่ายๆเลยครับ เครื่องยนต์ BMW Twin Power Turbo นะครับ ได้ในเรื่องของความประหยัดเชื้อเพลิงที่มากยิ่งขึ้นนะครับ Performance ตัวรถดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ขนาดเครื่องยนต์เนี่ยมีขนาดเล็กลงนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับเครื่องยนต์ BMW Twin Power Turbo ผมเชื่อว่าวันนี้หลายๆ คนคงจะได้รู้จักกับเครื่องยนต์ BMW Twin Power Turbo มากขึ้นนะครับนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ BMW Genius Millennium Auto นะคะ แล้ววันนี้เราจะมาขอพูดถึง Secret ของตัว สามสองศูนย์ ดี GT คันนี้กันนะคะ Secret แรกที่กิฟอยากจะมาบอกทุกคนเนี่ย คือเป็นเรื่องการพับเบาะค่ะ สามสองศูนย์ ดี GT คันนี้นะคะ สามารถแบ่งสัดส่วนได้เป็นทั้งหมด สาม สัดส่วนด้วยกัน คือ สี่สิบ ยี่สิบ และ สี่สิบ นะคะ เป็นการแบ่งสัดส่วนการเปิดปิดทั้งหลายนั่นเอง สามารถดึงเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ เบาะก็จะพับอัตโนมัติเลยทันที และเช่นเดียวกันกับด้านซ้าย แต่ด้านซ้ายเนี่ยเขาจะพับเบาะทั้งสองอันที่เหลือไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็สามารถบรรทุกของสัมภาระได้มากขึ้นค่ะ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ เบาะตรงกลางสามารถพับแยกได้ค่ะ โดยที่ล็อกนะคะจะอยู่ใต้ที่พักศีรษะ สามารถกดและดึงเพื่อพับลงมาได้เลยทันทีค่ะ และนี่คือ BMW Genius Secret ข้อแรกค่ะ และนี่นะคะเป็น BMW Genius Secret อันที่สองค่ะ คือการต่อบลูทูธภายในตัวรถนั่นเองค่ะ และการต่อบลูทูธในตัวรถนะคะ สามารถต่อได้โดยเข้าไปใน Media นะคะ Manage Mobile Device และกด Connected New Device ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เปิดบลูทูธและหาตัวเลขเดียวกันกับบนตัวรถ หลังจากนั้นจะมีรหัส โอ ที พี ส่งมาทั้งที่ตัวรถและตัวโทรศัพท์นะคะ สามารถกด Pair และกด Allow ได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้จะสามารถเชื่อมต่อตัวโทรศัพท์ที่ตัวรถได้ทันทีนะคะ
สวัสดีครับ ผม Max BMW Product Genius นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ BMW 320d GT M Sport ครับ ซึ่งรถยนต์คันนี้มาพร้อมกับระบบ Connected Drive และหนึ่งในระบบ Connected Drive ครับ ก็จะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Apple CarPlay นั่นเอง Apple CarPlay เนี่ย คือการที่เราสามารถใช้หน้าจอต่างๆของ iPhone นะครับ ขึ้นไปหน้าจอของรถยนต์ได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้มือถือในขณะขับรถอีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแสดงวิธีการใช้ Apple CarPlay ให้ดูนะครับ ผมสามารถกดโทรศัพท์ผ่านเมนู Phone ได้เลยครับ แล้วก็สามารถเลือกรายชื่อคนที่เราสามารถจะโทรได้เลยครับ อย่างเช่นผมจะโทรหาคุณกิฟต์พระรามสี่ก็กดลงไปเลยครับ ตอนนี้ก็ทำการโทรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถกดปุ่ม End เพื่อเป็นการวางสายนั่นเองครับ แอปพลิเคชัน Google Maps ก็สามารถใช้ใน Apple CarPlay ได้เหมือนกันครับ ผมเลือกที่ Google Maps ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้างไอคอนสยามนั่นเอง ผมจะไปที่ BMW Millennium Auto สาขาพระรามสามครับ ผมกด Add Destination เลือก Recent Search แล้วเลือกที่ BMW Millennium Auto พระรามสามครับ แล้วกด Go แค่นี้เองครับ Navigation ก็จะเริ่มทำงานทันที และในขณะขับรถยนต์ครับ เราสามารถฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชัน Spotify ได้เลยนะครับ เราเข้าไปที่แอป Spotify ครับ เราสามารถเลือกเพลงต่างๆที่จะฟังได้เลยนะครับ หรือว่าเราสามารถ browse ครับ เพื่อหาเพลงที่เราอยากฟังได้เลยครับ ตามประเภทเพลงที่เราอยากฟังนะครับ อย่างเช่นผมอยากฟังเพลงป๊อปนะครับ เลือกได้เลยครับ It's a hit แล้วก็จะเป็นเพลงป๊อปล่าสุดเลยนะครับ หรือจะไปเพลงเมนู Recently Play ครับ แล้วก็เลือกเพลงที่เราเพิ่งฟังล่าสุดได้เลยนะครับ และนี่ก็คือวิธีการใช้งาน Apple CarPlay ในรถยนต์ BMW 320d GT M Sport นั่นเองครับ และนี่ก็คือ BMW Genius Secrets อันที่ สาม ครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแจ็ค BMW Genius ของ Millennium Auto นะครับ ถ้าเกิดท่านมองถึงเรื่องของการเดินทางครับ ให้ดูที่เรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ เพียงพอต่อการใช้งานไม่ว่าจะเป็นใช้รถในเมืองนะครับ หรือว่าเดินทางไกลนะครับ เครื่องยนต์ขนาดนี้เนี่ยให้ในเรื่องของสมรรถนะนะครับ รวมถึงในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอยู่พอสมควรนะครับสำหรับท่านที่ชอบ Design รถยนต์นะครับ รถยนต์คันนี้เหมือนรถสปอร์ตครับ ให้ดูทรงของหลังคาที่ลาดลงมานะครับ หรือแม้แต่กระทั่งในส่วนของกระจก เห็นไหมครับ BMW ของเรากระจกจะเป็นแบบ frameless นะครับ หรือไม่มีขอบกระจกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเปิดปั๊บ รถยนต์จะดูโปร่ง ดูโล่งนะครับ เหมาะกับคุณผู้หญิงที่ชอบ Design ที่แบบ เน้นมีความมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ หรือถ้าเกิดถัดมาครับ คุณผู้ชายที่ชอบบรรทุกสัมภาระเยอะๆครับ เรามาลองดูพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยเมื่อพับเบาะไปแล้วเนี่ยเอาอุปกรณ์ต่างๆออกแล้วเนี่ยมีพื้นที่เก็บสัมภาระมากถึง หนึ่งพันหกร้อย ลิตรนะครับจักรยานก็น่าจะใส่ได้นะครับ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆสักสองใบผมว่าก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลสำหรับท่านที่ชอบเดินทางเป็นหลักนะครับ และแน่นอนครับสำหรับคุณผู้หญิงเปิดปิดด้วยไฟฟ้า กดปุ่มเพียงเบาๆเท่านั้นเองนะครับ ตัวฝากระโปรงก็จะปิดลงมาให้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ระบบ Connected Drive ของ BMW นะครับ ในช่วงที่เทคโนโลยีเราได้โชว์ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Apple CarPlay นะครับ หรืออีกหนึ่งบริการครับ เราเรียกว่า Concierge Service นะครับสำหรับท่านที่ชอบเดินทางเนี่ย ท่านแค่โทรไปที่ call center ของเรานะครับ บอกสถานที่ที่เราจะเดินทางไปนะครับ เขาจะส่งแผนที่มาให้ที่ตัวรถยนต์นั่นเองนะครับ แน่นอนครับก็มอบในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าทุกคนนะครับสำหรับใครที่มองหารถยนต์ BMW หนึ่ง คันนะครับเราก็แนะนำตัว BMW 320d GT คันนี้นะครับ หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แนะนำโทรมาที่ หนึ่งสองแปดหก นะครับ Millennium Auto Connect นะครับ เราจะมีพนักงานคอยให้คำตอบของท่านทุกคำถามขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับความสนุกและสาระนะครับที่ท่านได้ชมกันไปในวันนี้นะครับ พวกเรานะครับ BMW Genius ครับของ Millennium Auto นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่กำลังเรียกได้ว่าเลือกซื้อรถใหม่นะครับก็ได้สาระความรู้ไปนะครับ ตัดสินใจเลือกซื้อรถ BMW นะครับหรือว่าท่านที่ใช้รถยนต์ BMW อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถนำไปปรับใช้ได้สำหรับการใช้รถในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสำหรับคลิปแรกนี้ก็ คุณผู้ชมจะชอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ subscribe กันได้นะครับสำหรับ BMW Genius Channel by Millennium Auto ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ